หนังสือเรื่องแนวทางสู่ความสุข โดย ดร.อาจองค์ชุมสาย ณ อยุธยา จัดพิมพ์โดยบริษัท ฟรีมายด์ พับลิชชิ่ง จำกัด อลาดินกับตะเกียงวิเศษ เมื่อครั้งที่อลาดินยังเป็นเด็ก มีวันหนึ่งขณะที่เขากำลังทำสวน เขาขุดดินลงไปแล้วพบอะไรแข็งๆอยู่ในดิน เขาคิดว่ามันคงเป็นก้อนหินก้อนหนึ่ง เขาจึงพยายามขุดมันออกไป แต่เขาก็ต้องประหลาดใจ เพราะมันไม่ใช่ก้อนหิน แต่เป็นตะเกียงโบราณดวงหนึ่ง ตะเกียงมีดินติดหนาเตอะ อลาดินจึงพยายามเช็ดเอาดินออกด้วยผ้า เขาถูไปถูมา ทันใดนั้นก็มีควันพวยพุ่งออกมาจากปากตะเกียง ควันได้กลายร่างเป็นยักษ์มายืนคำนับตรงหน้าอลาดิน เจ้ายักษ์พูดว่า เจ้านาย ข้าขอขอบคุณเจ้านายที่ปล่อยให้ข้าเป็นอิสระในวันนี้ ข้าจะยอมเป็นทาสรับใช้เจ้านาย ขอแต่ให้ท่านสั่งข้ามา ข้าจะทำให้ทุกอย่าง แต่ถ้าเจ้านายหยุดสั่งข้าเมื่อไร ข้าจะกินเจ้านายเสีย อลาดินคิดในใจว่า ตนช่างโชคดีอะไรเช่นนี้ เขาแน่ใจว่าเขามีงานให้เจ้ายักษ์ทำตลอดเวลาแน่นอน เขาไม่มีทางถูกเจ้ายักษ์จับกินหรอก ตกลงเรารับเจ้าเป็นทาสของเรา อลาดินพูดออกไป ยักษ์ได้เตือนอลาดินอีกครั้งว่า อย่าลืมนะเจ้านาย ถ้าท่านหยุดใช้ข้าเมื่อไร ข้าจะกินท่านเสีย อลาดินหัวเราะแล้วกล่าวว่า ไม่ต้องห่วงหรอก เรามีงานให้เจ้าทำตลอดแน่ๆ จากนั้นอลาดินก็เริ่มใช้งานยักษ์ตนนั้น เราต้องการคฤหาสน์หลังใหญ่ เจ้ายักษ์ดีดนิ้วครั้งหนึ่ง ทันใดนั้นก็มีคฤหาสน์หลังใหญ่ปรากฏขึ้น อลาดินประหลาดใจมาก เพราะเขาคิดว่าเจ้ายักษ์คงใช้เวลาสร้างสัก 2-3 ปีถึงจะเสร็จ อลาดินจึงรีบคิดต่ออย่างรวดเร็วว่าจะให้ยักษ์ทำอะไร เราต้องการสะพานที่จะข้ามไปยังคฤหาสน์ของเรา เจ้ายักษ์ดีดนิ้วอีกหนึ่งครั้ง สะพานก็ปรากฏขึ้น เราอยากได้สวนดอกไม้รอบๆคฤหาสน์ ทันใดนั้น เจ้ายักษ์ก็เนรมิตสวนที่สวยงามรอบๆคฤหาสน์ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว อลาดินก็สั่งต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้เจ้ายักษ์มีงานทำตลอดเวลา เมื่อถึงเวลาเย็นค่ำ อลาดินรู้สึกเหนื่อย และไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรเจ้ายักษ์อีกต่อไป แต่เขาก็ต้องพยายามสั่งให้เจ้ายักษ์ทำงาน ไม่อย่างนั้นมันจะกินเขา เวลาก็ล่วงเลยมามากแล้ว ทันใดนั้น อลาดินก็ยิ้มออกมา เขาคิดออกแล้วว่าจะให้เจ้ายักษ์ทำอะไร เราต้องการเสาสูงๆสักต้นหนึ่ง เจ้ายักษ์ก็ดีดนิ้วอีกหนึ่งครั้ง แล้วเสาที่สูงมากก็ปรากฏขึ้น อลาดินสั่งต่อทันที เอาละ เราต้องการให้เจ้าปีนขึ้นไปถึงยอดเสา พอเจ้าปีนขึ้นไปถึงแล้ว เจ้าก็ปีนลงมา พอเจ้าถึงข้างล่างแล้ว ก็ให้ปีนขึ้นไปใหม่ ปีนขึ้นปีนลงอย่างนี้ห้ามหยุด เจ้ายักษ์จำต้องทำตามที่เจ้านายสั่ง มันจึงปีนขึ้นปีนลงเสาต้นนั้น อลาดินพูดกับยักษ์ว่า เจ้าปีนไปอย่างนี้นะ ห้ามหยุด ตอนนี้เราจะไปนอนก่อนละ พอพรุ่งนี้เช้า เราจะเรียกเจ้าลงมา แล้วเราจะใช้เจ้าต่อ ถ้าเราไม่มีอะไรจะใช้เจ้า เราจะให้เจ้ากลับไปปีนเสาขึ้นลงเช่นนี้ใหม่ ด้วยวิธีนี้จึงทำให้อลาดินอยู่ได้อย่างเป็นสุขสืบมา
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม